สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่ามาในเรื่องศาสตร์ตอนที่37ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าสิ้นหวังผู้ดำรงตำแหน่งเจรจาฝ่ายตัดภาพไปที่3คนที่หลบหนีตัดภาพไปที่สำนักงานที่รู้ว่าลินโกะนั้นหนีไปพร้อมกับผู้ต้องหาตัดภาพมาที่ทั้ง3คนที่มาดูพระเอกแล้วถ้าเรื่องที่เกรมลินพูดนั้นเป็นความจริงแล้วแล้วก็เกตนั้นก็จะสิ้นหวังอย่างง่ายได้ตัดภาพมาที่ทั้ง3คนแล้วโคโยมินั้นก็โทรหาลินโกะแต่ก็ไม่มีใครรับนิโตก็โทรหาจุนเปแต่ก็ดันลืมโทรศัพท์ไว้ตัดภาพไปที่พระเอกที่ขอให้ทั้งสองคนปลอดภัยตัดภาพไปที่เกรมลินที่มาหาราฟแล้วราฟก็กลายร่างเป็นแฟนทอมแล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นนกขุนทองแล้วก็จากไปตัดภาพมาที่ทั้ง3คนจากความเดิมตอนที่แล้วไอสถานที่ที่เกิดเหตุไฟไหม้มันไหม้เองแล้วทั้งสองคนนั้นก็ฟังข่าวที่ประกาศจับตัดภาพมาที่บ้านที่ทั้งสองคนนั้นกำลังดูข่าวอยู่แล้วก็มีลินกกกับจุนเป๊ที่เป็นผู้ต้องหาด้วยพระเอกนั้นก็ลงมาตัดภาพมาที่ทั้งสามคนที่หลบซ่อนอยู่แต่ก็ดูตกใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วไอ้นกนี่ก็มาตัดภาพมาที่นักวางเพลิงที่เศร้าซึ่งเขานั้นมักจะเป็นคนใจอ่อนเชื่อคนง่ายจนถูกหลอกอยู่บ่อยๆแล้วก็ดูจากสภาพแล้วก็คงไม่น่าเป็นนักวางเพลิงได้แล้วก็ไม่กล้าไปคุยกับตำรวจเพราะว่าอาจตอบครับครับครับไปอย่างเดียวตัดภาพมาที่ไอ้นกนี่ที่มาตามจิกตำรวจแล้วก็ให้วิ่งตามไปตัดภาพมาที่พระเอกและนิโตก็มาพร้อมทั้งอาหารของนกขุนทองแล้วก็เทไปแต่ว่ามันเป็นแฟนทอมมันไม่ใช่นกมันไม่ใช่นกเพื่อนมันไม่ใช่นกแล้วไอ้นกที่อยู่แถวนั้นก็มารุมจิกนิโตจนหมดสภาพไปแล้วพระเอกก็เรียกการุด้าออกมานิโตก็เรียกกริฟฟอนออกมาตัดภาพมาที่ทั้งสามคนซึ่งลิงกบก็เชื่อแล้วว่าคนคนนี้นั้นไม่ใช่นักวางเพลิงแล้วไอ้นกนี่ก็บินมาแล้วตำรวจก็มาซึ่งตำรวจมันจะยิงประชาชนแต่ว่ารินโกะนั้นก็ไปขับ
Okay.
train จนไอ้ตำรวจหลบไปตัดภาพมาที่ฝั่งไอ้นกดี้แล้วกริฟฟอนกับการุด้าก็มาแล้วก็รวมร่างกันโคตรเท่เลยตัดภาพมาที่ทั้งสามคนที่หนีตัดภาพมาที่พระเอกกับนิโตที่มาแล้วไอ้นกดี้มันก็กลายเป็นกราฟนิโตก็แปลงร่างพระเอกก็จะไปดูที่ที่รินโกะอยู่แล้วบีทก็เปลี่ยนเป็นร่างคาเมเรโอแล้วกราฟก็บินจากไปตัดภาพมาที่ทั้งสามคนที่มุดหนีตัดภาพมาที่ทั้งสี่คนแล้วนิโตก็อธิบายกับตำรวจแต่ว่าก็เสี่ยงถูกจับซะเองตัดภาพมาที่ทั้งสามคนซึ่งรินโกะดูเหมือนจะเศร้าในขณะเดียวกันนักวางเพลิงก็เศร้าใจจุนเป๊กก็ไปปลอบแต่ว่ารินโกะนั้นก็ทนไม่ไหวแล้วก็บ่นแล้วก็ด่าไปซึ่งจุนเป๊กก็ตามน้ำรินโกะไปแล้วไอ้นักวางเพลิงนั้นก็ขอดูรูปใหม่อีกรอบรินโกะนั้นก็ให้ดูแต่ว่ามันนั้นมีอีกกล้องนึงตัดภาพมาที่ทั้งสามคนที่มาซึ่งนี่คืออีกกล้องนึงตัดภาพมาที่จุนเปที่หลอกยามแล้วยามก็ไปแล้วลินโกะก็ให้นักวางเพลิงนั้นรออยู่ตรงนี้ไว้ก่อนทั้งสองคนก็เข้าไปแล้วไอ้นกดี้ก็มาตัดภาพมาที่รินโกะที่ดูภาพดูเหมือนว่าจะรู้ความจริงแล้วแล้วก็ก๊อปปี้ไฟล์ในขณะเดียวกันยามก็มาแต่ว่านักวางเพลิงนั้นกันไว้ให้แต่ว่ายามนั้นก็ผ่านมาได้แล้วก็เข้าไปซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ก๊อปไฟล์เสร็จพอดีตัดภาพมาที่บ้านแล้วก็มีสายมาตาแก่ก็รับไปแล้วพระเอกนั้นก็ไปคุยซึ่งคนที่โทรมาคือรินโกะนั่นเองแล้วก็จะไปมอบตัวเพราะว่าได้หลักฐานแล้วตัดภาพมาที่บ้านทั้งสองคนเลยไปตัดภาพมาที่ทั้งสามคนที่มายังสถานีตำรวจแล้วก็เข้าไปพระเอกกับนิโตก็เข้ามาแล้วทุกคนก็จะจับตัวคนร้ายแต่ว่ารินโกะนั้นก็จะส่งตัวคนร้ายวางเพลิงซึ่งคนร้ายวางเพลิงตัวจริงก็คือไอ้นกขุนทองตัวนี้นั่นเองแล้วจุนเปนั้นก็มีหลักฐานด้วยและนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
Okay.
แต่ว่าทุกคนก็ไม่เชื่อ แล้วไอ้น้องนี่ก็กลายเป็นแฟนทอมแล้วก็จากไปตัดภาพไปที่พระเอกกับมิโตะทั้งสองก็แปลงร่างแล้วกราฟก็เอาพวกกูออกมาบินเลยเปลี่ยนเป็นร่างกระทิงพระเอกก็เปลี่ยนเป็นร่างอินฟินิตี้และบีก็จัดการกับพวกกูลงไปได้พระเอกนั้นก็จัดการกับแฟนทอมลงไปได้ แล้วลินโตะกับจุนเป๊กก็ขอโทษไปซึ่งไอ้นากาโมโตะนั้นก็ได้สิ้นหวังแล้ว แล้วก็ตัดจบไปอย่างนั้นเลย ก็จบกันไปแล้วเลยใครชอบคุณฝากกดไลค์แชร์แล้วปกติก็แก